จริงๆเฮียนบเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นศิษย์ใกล้ชิดมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อโอดให้เราฟังบ้างครับ
เมื่อปี
ครับ
23ผมซื้อ10ล้อคันหนึ่ง
ครับ
แล้วมันเป็นปีนั้นเป็นปีที่รถยนต์เนี่ย โอนจากกรมตำรวจมาขนส่ง
อ๋อเพิ่งมีขนส่งปีนั้น
ปีนั้น
อืม
ไปโอน
ครับ
ไปกับเตี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไปตั้งแต่ตี 5จากบ้านเราไปยื่นเรื่องหัวหน้าที่ทำการโอนเขาบอกไอ้ตีเรื่องของเองมันไม่ได้หรอก มันโอนไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้
ครับ
จน10 โมง 11 โมง
ครับ
เข้าไปใหม่ ก็ไม่ได้
ครับ
เตี่ยก็บอกกลับบ้านเถอะลูกไม่ได้แล้วสมัยก่อนเขาจะมีในหน้ามันก็มาพูดพร่ำเลยไอ้หัวหน้าคนเนี้ยชอบรถหัวหน้าคนนี้ชอบพระอ้าวตรงประเด็นเลยทีเนี้ย แล้วเอารูปหล่อหลวงพ่อโอดรุ่นแรกใส่พอบ่ายมาหัวหน้ามาผมก็ไปยื่นหัวหน้าช่วยหน่อยหัวหน้าผมก็ยื่นซองไปเลยอะไรอีกล่ะเนี่ย โอ้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอดวัดจันเสนเอาไปดูเลย ไหนเอาเรื่องมาดูสิ
สรุป
ผมก็ยื่นเรื่องให้แค่เนี้ย
ได้
ได้เลย
โอ้โห
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ